เคยไหมครับ แค่เริ่มวิ่งก็เหนื่อยแล้วนะครับ ทำอย่างไรดีนะครับ ก่อนจะรู้ถึงการเตรียมตัวการวิ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำนั้นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าอาการเหนื่อยล้านะครับคืออะไรนะครับ อาการเหนื่อยเป็นผลหายใจไม่ทันนั่นเองนะครับ เวลาเหนื่อยหายใจเร็วหอบกระชั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าเราหายใจไม่พอนะครับ ในเวลาปกตินะครับ คนเรานะครับมักจะหายใจไม่พอกันอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราไม่รู้ตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าร่างกายไม่ผิดปกติไม่ป่วยนะครับ บางครั้งนะครับเราก็แทบจะลืมว่าเราหายใจอยู่นั่นเองนะครับ แต่เมื่อได้ออกกำลังกายหรือทำงานหนักขึ้นนะครับ ร่างกายมีการใช้พลังงานเพิ่มกว่าปกตินะครับ จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญเพื่อสร้างพลังงานเพิ่มเติมให้เพียงพอนะครับ คำถามต่อมานะครับ จะแก้อย่างไรล่ะครับ การซ้อมวิ่งในช่วงต้นนะครับ จึงเน้นให้วิ่งหน้าใหม่พัฒนาระบบแอโรบิกให้ดีก่อนนะครับ และระบบแอโรบิกนั้นคืออะไรครับ การพัฒนาระบบแอโรบิกนั้นนะครับ ก็คือพัฒนาระบบไหลเวียน ระบบการหายใจ ภาษาชาวบ้านอย่างเราๆนะครับ ก็คือการสร้างความอึด ความอดทนก่อนนั่นเองนะครับ วิ่งช้าๆนะครับ เพื่อวิ่งให้ได้นาน เพื่อไปวิ่งให้ได้ไกลๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของนักวิ่งหน้าใหม่นะครับ จึงอย่าเพิ่งเพิ่มความเร็วนะครับ เดี๋ยวจะหายใจไม่ทันกันนะครับ เมื่อพลังงานคงที่นะครับ แล้วค่อยเพิ่มความเร็วครับ ในภายหลังก็ได้นะครับผม